สวัสดีนะคะ คุณสมเจตนะคะ ส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ เมื่อยแล้วเด้อนั่นนะ เมื่อยแล้วเด้อ ช่างตั้มนะ <laughs> หน้าเหลืองแล้ว หน้าเหลืองแล้วพี่น้อง เกลี่ยไม่ทันนะแม่ นะคะ ตอนนี้นะคะ พี่ตั้มเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เป็นกำลังใจนะคะ ขอหัวใจมาด้วยค่ะ หัวใจส่งให้พี่ตั้มด้วยนะคะ กดให้แล้วเด้อช่างตั้มนะคะ คุณทองเพียร ขอบพระคุณมากค่ะ ตาภู ตาภู เคลียร์ก้อนหินก้อนใหญ่นะ เอาออกให้หน่อยนะ มันก้อนหินนะ มันอยู่เคอหั้นเด้ แมงทับพลูเนี่ยนะ อยู่เคอน่ะ ยังบ่หมด เกลี่ยบ่ทัน ใจเย็นๆ <laughs> เมื่อยแล้ว หน้าเหลืองมาแล้ว ช่างตั้มนั่นนะ <laughs> นะคะ ค่ะ คุณนงรักนะคะ ช่างหนวดนะคะ พี่หนวดนะคะ พี่หนวดของเราหน้าเหลืองมาแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกคนก็จะประจำอยู่ที่กล้องนะ มีพี่หนวดของเรากับพี่หว่างนะคะ <laughs> ช่วยกันนะคะ มีแค่สองคนนะคะที่ปาดปูนเนาะ หน้าเหลืองมาแล้วเด้อ <laughs> ดันดันดัน 500 ไลค์ค่ะ ลิโตนหัวหน้าข่อยเด้ <laughs> พี่เวยอ้ายข่อยก็ลิโตนผัวข่อย <laughs> งานนี้นะคะ งานฟรีนะคะ <laughs> ทำด้วยใจให้น้องนะคะ เราไม่คิดค่าแรงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> งานนี้นะ <laughs> คุณบุญลมนะคะ คุณบุญหอมเนาะค่ะ <laughs> คุณบุญหอมนะคะ คุณอุดมนะคะ คุณปานายานะคะ ขอบพระคุณนะคะ อู้ดัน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 ช่องลุงหว่างด้วยนะคะ กดไลค์ให้ลุงหว่างด้วยนะคะ ตักทั้งเรือซื้อ หัวหน้าพี่ต้อยสวัสดีค่ะ <laughs> นมข่อยแซบบอแซบหลาย พี่ต้อยหนูเอาไปสองกล่องนะกล่องหนึ่งให้โพนะโพมาอ่านตัดปาล์มพอดีเลย นะคะมันเป็นสีเขียวกับสีงาดำเนาะนะงาดำมาให้โพกินนะคะ ข่อยไม่ได้กินผู้เดียวเด้อนมสองกล่องนะ ปันกันกับโพคนละกล่องเด้ <laughs> ค่ะ คุณมน มนนะคะ ช่วยน้องขอเรื่อยๆขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพรนะคะ บางทีคอมเมนต์อาจจะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์เนาะนะคะ ค่ะพี่ต้อยได้เลี้ยงโพะนมตั้งกล่องหนึ่งนะโพะก็ยังไม่ได้กินข้าวก็เลยโอ้ยรีบหยิบไวๆเลย ว่าจะให้สองกล่องกล่องอีกกล่องหนึ่งนะเจาะกินแล้วนะแม่ <laughs>
ยิ้มแล้วเนาะปานเนาะ ยังไงมันกินต้อย ว่าไปกินต้อยอยู่บ่หาแนวมางุ้มบ่
น่ะเอาหมวกไฟมายำมาเอาหมวกไฟมายำนะ
ฮะ
หมวกข้างล่าง
ว้ายบักลาอีแม่ กำลังไปเด็ดใบส้มลม รักหมวกแม่จังไดบักลา ขาอีแม่ได้ดิ ขาก็หมวก เจ้าบอก เออ ไปแน่ ใช่แน่เป็นหมวกแม่
เด้อระวังระวังมันสิหาอัน หาอย่าหาเรื่องมาให้เด้อมือนี่เห็นมันขาบรองเท้าเข้าไปขาบได้เข้าแล่นทะเลทะเลไปให้พ่อกับแม่
เขาก็ว่าเอ้า
เสื้อหนา เสื้อหนามันสิขาบอย่างอื่นไป
มันขับแนวอื่น
มันได้อย่างมามันเปล่าแล่นไปให้พ่อกับแม่เด้
มันเอาไปอ้าง
เออเอาไปอ้าง คือว่า
มันได้อีหยังมันเอาไปอ้าง
มื้อนั้น ขาบน้ำมันมาให้ยายซอยายซอถามหาว่าของผู้ใด น้ำมันพืช
มันคือ ขาดเงินหลานมาหาแม่ได้มาหลาน
โอ้ยไม่รบกวนนะคะพี่ต้อยนะ โพก็กินก็จะเป็นนมนี่แหละ ส่วนมากก็จะเป็นนมนะคะ นม แกจะชอบกิน ส่วนมากจะชอบกินนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวแล้วก็นมงาดำ นี่ 100 กว่าไลค์แล้วนะคะ นมงาดำนะ ส่วนใหญ่
กำลังเสียบอยู่ว่าหั่น แล่นน้ำนั่นน้ำนี่
สวัสดีค่ะนะคะ คุณวันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามากดให้กำลังใจลุงหว่างนะคะ ดันดันดัน 200 ไลค์นะคะ ลุงหว่างนะคะ ยังเหลือไหม ต้องเทข้างหน้าไหม หรือว่า เออ ทำไงอ่ะ ย้ายของเหรอ หรือว่าต่อต่อ อ่ะ ถอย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 นะคะ
โอ้ โดนดึงไม่ไปสักที ดึงหมาเนาะ
เปรี้ยว ลุก คุณวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ข่อยคือปวดเงียวแท้บาดแต่นี้ พี่น้องอยู่ซื่อๆ ก่อนเด้อ ขอไปเงียว
มา เดี๋ยวยกก่อน เดี๋ยวเบิ่งลบ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ โอ้ ยังไงเหรอ ทำไมมันอัพโหลดยาก เวลาเราอัพโหลดลง
เหนื่อยแล้วนะคะ ช่างตั้มเหนื่อยแล้ว <laughs> เซาพักก็บ่ได้เลยเขาเร่ง เร่งเทนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ